ครับ สวัสดี ในรายในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในส่วนของรายศึกรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับนักเรียนที่ทำแบบฝึกหัดในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้า ใครยังไม่ทำให้เข้าไปใน ลิงก์นะครับที่ทิ้งไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับที่ทิ้งไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนขณะนี้มีคนทำอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนนะครับถ้าใครทำแล้วครูจะลงนำคะแนนมาลงนะครับในสมุดบันทึกคะแนน นะครับ ว่าหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้านะครับมันก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำเป็น Google Form นะครับหน่วยละห้าคะแนนถ้าใครทำหน่วยที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ มีอยู่สิบข้อนะครับครูก็จะนำคะแนนมาหารนะครับถ้าใครได้เก้า นะครับหรือว่า ได้เจ็ดได้ห้านะครับ ถ้าได้จุดห้านะครับครูจะปัดให้ไปเป็น ตัวต่อไปอย่างเช่นได้เจ็ดอย่างนี้ครูจะปัดให้ได้สี่ถ้าใครทำได้เก้าคะแนนอย่างนี้ครูจะปัดไปให้ได้ห้าเต็มนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทำนะครับก็ไม่มียังไม่มีคะแนนเก็บนะครับสำหรับใครที่ทำแล้วครูก็ลงคะแนนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในสัปดาห์นี้นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ ความเสมอภาคทางเพศนะครับ เราเรียนอะไรกันบ้างนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ หนึ่งนะครับเรียนเรื่อง เรียนเรื่องความเสมอภาคทางเพศนะครับ การวางตัวต่อเพศตรงข้ามแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับปัญหาทางเพศนะครับ มาดูนะครับ ความสำคัญของความเสมอภาคทางเพศนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ การที่ชายและหญิงนะครับมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกถึงบทบาท ทางเพศของตนเอง นะครับ ชายนะครับแสดงออกบทบาททางเพศของตัวเองยังไงนะครับ ชายนี่หนึ่งนะครับต้องดูแลครอบครัวนะครับดูแลครอบครัว เป็นช้างเท้าหน้าให้ครอบครัวนะครับส่วนผู้หญิงนะครับถ้าจะแสดงบทบาททางเพศนะครับก็ ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวอยู่บ้านนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนแต่สมัยนี้ผู้หญิงก็จะออกไปทำงานด้วยนะครับเหมือนผู้ชายนะครับสมัยก่อนนี่มีแต่ผู้ชายไปทำงานแล้วก็ผู้หญิงนะครับก็จะอยู่เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนนะครับ แต่สมัยนี้ความเสมอภาคทางเพศเกิดขึ้นนะครับมันก็จะ ออกไปทำงานได้ทั้งสองคนแล้วก็ กลับมาที่บ้านแล้วก็ทำกับข้าวตอนเย็นอย่างนี้นะครับไม่เพียงแต่ผู้ชายเออไม่เพียงไม่เพียงแต่ผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็ทำนะครับ แต่ต้องอยู่ภายใต้ที่เหมาะสมของวัฒนธรรมอันดีงามของสังคมไทยนะครับอยู่ภายใต้กรอบนะครับอยู่ภายใต้กรอบที่ ที่วางไว้นะครับ ที่มันสมควรทำอยู่ในสังคมไทยนะครับ มาดูหัวข้อที่สองนะครับ การวางตัวต่อเพศตรงข้ามนะครับ การวางตัวต่อเพศตรงข้ามก็คือการที่ชายและหญิงนะครับ ประพฤติปฏิบัติต่อกันนะครับ เพื่อสร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างกันในสภาพต่างๆ คำว่าในสภาพต่างๆก็คือการวางตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวแบบเพื่อนนะครับ การวางตัวแบบพี่น้อง หรือว่าการวางตัวกับคู่ครองนะครับ ก็คือการที่มีโอกาสรู้จักคุ้นเคยกับเพื่อนต่างเพศรวมทั้งมารยาทและการปฏิบัติตนต่อเพศตรงข้ามนะครับ นับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้เราสามารถปรับตัวเองกับเพศตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะครับ มาดูนะครับ การวางตัวแบบที่หนึ่งนะครับ การวางตัวแบบเพื่อนนะครับ การวางตัวแบบเพื่อนนะก็จะมีความละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เวลาเรานั่ง อ่า เวลาเรามาโรงเรียนนะครับ เราก็เจอเพื่อนนะครับ เพราะว่าในวัยเรียนเราจะใช้เวลาอยู่ในโรงเรียนนะครับ มากกว่าอยู่บ้าน ดังนั้นการวางตัวต่อเพศตรงข้ามในห้องเรียนนะครับ อ่า มันก็ยังละเอียดอ่อนนะครับ การคิดนะครับ การคิดก็คือหนึ่งนะครับ ผู้ชายไม่คิดกับเพื่อนในเรื่องเพศนะครับ สอง ไม่ควรล่วงเกินโดยการถูกเนื้อต้องตัวนะครับ ไม่ว่าเราจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะครับ สาม เรื่องการพูดจานะครับ ก็ต้องระมัดระวังคำพูดที่หยาบคาย หรือทะลึ่งตึงตัง หรือสุด หรือคำพูดที่มีสองแง่สองง่ามนะครับ เราควรระวังในการพูดกับเพื่อนในชั้นเรียนหรือว่าเพื่อนที่อยู่นอกเรียนก็ตามนะครับ มาดูการวางตัวแบบพี่น้องนะครับ การวางตัวแบบพี่น้องโดยเฉพาะผู้ชายนะครับ ผู้ชายถ้าเป็นพี่ต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับ วางตัวเป็นพี่ที่ดีนะครับ ไม่ล่วงเกินกับน้องผู้หญิงนะครับ ไม่ว่าจะการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับ เราก็ไม่ควรนะครับ ส่วนใครที่เป็นพี่ผู้หญิงควรดูแลน้องชายได้นะครับนะควรดูแลในเรื่องไหนนะครับ ควรดูแลน้องชายได้นะอย่างเช่นพาไปสมัครเรียนบ้างนะครับ พาไปซื้อของบ้างอย่างนี้นะครับ น้องก็ควรดูแลพี่ด้วย เพราะเป็นผู้หญิงนะน้องผู้ชายบางทีนะครับเราโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น พี่ผู้หญิงไม่กล้าออกบ้านตอนดึกนะครับเราอาจจะพาขี่รถไปนะครับ เราอาจจะพาขี่รถไปแล้วก็ไปซื้อของตอนดึก เพราะว่าเราเป็นผู้ชายนะครับ สามนะครับการวางตัวในสถานะเป็นคู่ครองกันนะครับ การวางตัวใน สถานะสุดท้ายนะครับก็คือการวางตัวในสถานะคู่ครองกันก็คือการที่ชายและหญิงแต่งงานกันนะครับอยู่ด้วยกันเป็นการเริ่มต้นของชีวิตคู่นะครับการปรับตัวเข้าหากันนี่นะครับ การปรับตัวเข้าหากันและการวางตัวนะครับ ก็คือต้องทำให้เหมาะสมนะครับ รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับช่วยเหลือเอื้ออาทรกันนะครับให้มาก ถนอมน้ำใจกันนะครับซึ่งกันและกัน ซื่อสัตย์และก็จะทำให้ชีวิตคู่มีความสมบูรณ์นะครับและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับปัญหาทางเพศปัญหาทางเพศ ปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของหลายๆคนนะครับก็คือปัญหาทางเพศซึ่งมีอยู่หลายลักษณะ นะครับไม่ว่าจะเป็นการสับสน ทางเพศนะครับการการสับสนทางเพศการมีความรัก ใคร่ชอบพอ ของคู่รักที่เป็นเพศเดียวกันกับตนนะครับ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับลักษณะปัญหาทางเพศนะครับ สถานภาพทางเพศเป็นสิ่งที่มี ที่คนเรามีติดตัวตั้งแต่เกิดนะครับ สถานภาพทางเพศอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่กำหนดความเป็นชายหญิงนะครับ เนื่องจากบุคคลบางกลุ่มนะครับอาจเกิดการเบี่ยงเบนทางเพศนะเขาเรียกว่าการเบี่ยงเบนทางเพศครับ เราจำแนกการเบี่ยงเบนทางเพศได้ออกเป็นสาม สามด้านนะครับสามด้าน อ่าสองด้านนะครับสองด้าน การเบี่ยงเบนทางเพศมีอยู่สองด้านนะครับหนึ่ง นะครับความสับสนในความเป็นชายหญิง นะครับความสับสนในในการเป็นชายหญิงก็คือจะเริ่มตั้งแต่ วัยเด็กนะครับโดยเด็กผู้ชายอายุ สามถึงหก ปีบางคนชอบเล่นตุ๊กตานะครับบางคนชอบเล่น อะไรนะหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ บางคนชอบเล่นบาร์บี้อะไรอย่างนี้นะครับชอบแสดงท่าทางคล้ายผู้หญิงอ่อนแอนนะครับ ตั้งแต่ สามถึงหก ปีนะครับอนุบาลแต่พอเราอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีนี่นะครับการแสดงออกเหล่านี้ของเราค่อยๆจะหายไป นะครับค่อยๆจะหายไปแล้วก็กลับมานะครับในสภาพผู้ชายเต็มที่นะครับ มาดูการ การเบี่ยงเบน ข้อที่สองนะครับ การเบี่ยงเบนข้อที่สอง การเบี่ยงเบนทางเพศ อันที่สองนะครับ คือกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมทางเพศผิดปกตินะครับ ผิดปกติก็คือแบ่งได้สามประเภทนะครับ ก็จะเรียกง่ายๆว่าการเบี่ยงเบนทางเพศที่เพศผิดปกติ ก็จะมีหนึ่งนะครับปฏิเสธเพศ คืออะไรนะครับ ผู้ที่ไม่พอใจและไม่ยอมรับในเพศที่แท้จริงที่มีมาตั้งแต่กำเนิด นะครับ อย่างเช่นนะครับผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายอย่างนี้นะครับ คือ ปฏิเสธเพศคือยังไม่ยอมรับหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะนิสัยของเขานะครับ สอง รักร่วมเพศก็คือ รักร่วมเพศนะครับคือผู้ที่มีความพึงพอใจ ที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน นะ ยังไงนะครับก็คือชายรักชายหญิงรักหญิงนะครับเดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาออกกฎหมายได้นะครับว่าผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายได้นะครับผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงได้นะครับ นะต่างประเทศเขา ออกกฎหมาย ตัวนี้ ให้ทำได้นะครับ แต่ในประเทศ ไทยเรายัง ยังมีอยู่ นะครับยังมีอยู่หรือว่ายังไม่ออกกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับ สาม รักสองเพศนะครับรักสองเพศหมายถึงอะไรนะครับผู้ที่มี ผู้ที่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งกับชาย กับทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ อาจจะเป็นเสือใบนะครับ ทาง อันนั้นเขาเรียกว่าเสือใบนะครับมีเพศสัมพันธ์ได้ทั้งกับเพศชาย ทั้งกับเพศหญิงนะครับ ความเบี่ยงเบนทางเพศก็จะมีอยู่ สองข้อใหญ่ๆนะครับ จบการนำสไลด์นำเสนอนะครับ ครับสำหรับนักเรียนที่นะครับเข้าเรียนในวิชาในวิชาสุขศึกษาในชั่วโมงนี้ นะครับ ถ้าจบชั่วโมงนี้แล้วนะครับ ถ้าจบชั่วโมงนี้แล้วให้นักเรียนนะครับ ไป จดตามสไลด์ที่ครูให้นะครับ ที่ครูให้ไว้นะครับด้านหลังนี่นะครับ ประมาณสิบหน้า นะครับ สิบหน้าไม่เยอะนะครับสิบสไลด์ นะครับ สิบสไลด์นะครับถ้า จดแล้วนะครับจดแล้วให้พวกเราเก็บสมุดไว้ส่งนะครับ ไว้ส่งเหมือนเดิมนะครับไว้ส่งนู่นแหละน่าจะ ท้ายๆเทอมนะครับตอนที่สถานการณ์มันผ่อนคลายนะครับ สมุดคะแนนสมุดมีทั้งหมดนะครับยี่สิบคะแนนนะครับส่วนคะแนนแบบฝึกหัดนะครับห้าหน่วยนะครับใครที่ยังไม่ทำหน่วยหนึ่งนะครับที่ครูแนบลิงก์ไปในอาทิตย์ก่อนนะครับหน่วยที่หนึ่งนะครับให้ กลับไปทำนะครับให้กลับไปทำส่วนอาทิตย์นี้นะครับครูจะให้งานนะครับหนึ่งนะครับ ให้นักให้เราเนี่ย นะครับครูจะแนบลิงก์ไว้ให้เราทำแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับสิบข้อ สิบข้อจำนวนห้าคะแนนเหมือนเดิมนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ห้าคะแนนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครไม่ทำนี่เป็นไรไหมอ่านะครับเป็นนะครับไม่มีคะแนนเก็บกับเพื่อนนะครับ ห้าคะแนนนะครับอาทิตย์ก่อนใครทำก็จะได้ห้านะครับอาทิตย์อาทิตย์นี้ใครเข้ามาทำอีกก็จะได้ห้านะครับแสดงว่าเราเก็บไปทั้งหมดสิบคะแนนนะครับ นะครับ สำหรับในรายวิชา สำหรับ สำหรับ การจดสไลด์นะครับการจดสไลด์ก็ให้เราไปจดไว้นะครับเป็นหน่วยเป็นหน่วยนะครับครูจะตรวจตามหน่วยใครครบทั้งหมดห้าหน่วยนะครับ เปิดภาคเรียนมาปั๊บนะครับใครครบทั้งหมดห้าหน่วยเปิดภาคเรียนมาก็นำมาลงคะแนนนะครับทั้งหมดยี่สิบคะแนนนะครับ สำหรับ รายวิชาพละศึกษานะครับรายวิชาพละศึกษาเดี๋ยวครูจะ ให้เข้ากลุ่มพละศึกษากลุ่มทางไลน์นะครับเพื่อส่งงาน นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีคะแนนเก็บในรายวิชาพละศึกษานะครับ ภารกิจแรกของวิชาพละศึกษาคืออะไรนะครับเดี๋ยวครูแจ้งเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ เดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับภารกิจแรกของวิชาพละนะครับสิบคะแนนเดี๋ยวจะแจ้งในกลุ่มไลน์เดี๋ยวครูจะแนบ คิว อาร์ Code ในกลุ่มห้องนะครับในกลุ่ม ห้องแต่ละห้องให้นะครับให้พวกเราไปส่งงานเฉพาะวิชาพละนะครับส่วนวิชาสุขะครูก็จะแนบลิงก์ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดก่อนนะครับ แนบลิงก์ Google Form ถ้าใครเข้าไปทำแล้วก็จะมีคะแนนปรากฏขึ้นนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับใครยังไม่ทำเข้าไปทำนะครับแบบฝึกหัดที่สองครูจะแนบลิงก์ไว้ในอาทิตย์นี้นะครับใครทำเสร็จแล้วนะครับดูคะแนนตัวเองเสร็จไม่ต้องแคปหน้าจอนะครับมันจะปรากฏขึ้นที่ Google ของครูนะครับครูจะสามารถเช็คคะแนนได้ลงคะแนนให้พวกเราได้นะครับอย่าลืมนะครับมันเป็นคะแนนเก็บของพวกเรานะครับให้เข้าไปทำ ไม่ยากนะครับห้าคะแนน นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมเข้าไปทำงานที่สั่งนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำปุ๊บนะครับ ในรายวิชาอื่นมาเราก็จะทำไม่ทันนะครับ ทำไม่ทันเสร็จแล้วก็จะเป็นดินพอกหางหมูนะครับ คะแนนก็ส่งไม่ทันอย่างนี้นะครับให้พวกเรานะครับ เข้าไปทำงานให้เรียบร้อยนะครับในทุกรายวิชานะครับ เพื่อจะไม่เป็นการสะสมงานนะครับก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคาบนี้สวัสดีครับ